อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีลูกค้านะครับ ส่งมือถือนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของอ่าหัวเว่ยนะครับ วาย เจ็ด พี นะครับ อาการคืออ่าไม่มี Play Store อ่าให้สำหรับเราโหลดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางหัวเว่ยเองนะครับ ก็อ่าในช่วงที่อ่าเกิดปัญหานะครับกับในส่วนของตัว อ่า Google ครับกับหัวเว่ยทำให้มือถือบางรุ่นที่ผลิตมาในล็อตนั้นนะครับ จะไม่มีในส่วนของตัว Play Store นะครับ Play Store เพื่อทำให้เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันครับจาก Google Play ได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่า หัวเว่ยจะทำการ ให้เราเนี่ย ใช้งานนะครับแอปแอปโหลดแอปผ่านไอ้หงเหมยของเขานะครับผมแต่ตอนนี้ก็ยกเลิกไอ้ ตรงนั้นไปนะครับทำให้มือถือที่ผลิตในช่วงระหว่างนั้นเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัว แอป Play Store นั่นเองนะครับนะตัวอย่างแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะไม่มี เกี่ยวกับ Google Play ทั้งหมดเลยนะครับ จะไม่มีมานะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวทางร้านก็จะทำการลงแอปพลิเคชันให้นะครับ อ่าครับตอนนี้ผมก็ทำการอ่าลงอ่า Play Store ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถโหลดแอป ได้ตามปกติเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ทดสอบโหลดแอป Face Line YouTube ได้แล้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี้เลยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยจะไม่มีนะครับสำหรับอ่า Play Store ในการลงนะครับ ตัวนี้ในส่วนของแอปพลิเคชันครับ เกี่ยวกับอ่า Google ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ บริการ Google Play นะครับนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับ ทดสอบโดยใช้แอปนะครับ Google Map นะครับ ก็สามารถ จูดนะครับมาถึงที่ร้านของผมได้เลยนะครับ ก็คือ นี่เลยครับ ร้านออมทรัพย์โมบายเห็นไหมครับ ผมก็ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ จะ ลงแอปนะครับ Play Store นะครับ เกี่ยวกับหัวเว่ยรุ่นใหม่ๆ เช่น วาย เจ็ด พี นะครับ พี สี่สิบ วาย เจ็ด ไอ พวกนี้นะครับ ที่ไม่มีแอป Play Store มาพร้อมกับตัวเครื่องนะครับ สามารถส่งเข้ามา ลงครับ แอป Play Store ที่ร้านออมทรัพย์โมบายได้นะครับผมขอบคุณครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้